ปั๊บ
น้อยๆ นี่พี่ ส่ำโป้มือ
ฮะ
ส่ำโป้มือ
ส่ำโป้มือ เขาเอิ้นหนูสิง มื้อปีใหม่ก็อยากออกมาหายิงหนูครับน้องผม โอ้ พุ้นล่ะ นั่งโกโซอยู่พุ้นน่ะ งึดหลาย เอามันหมานคือเก่าครับผม ลุ้นไปกับบ่าวดินครับผม สั่นตอกไปกับบ่าวดินครับผม สวัสดีครับพี่น้องผม สวัสดีครับ เจอกับผมบ่าวดินคือเก่าครับผม เนี่ยครับ น้องมาจากกรุงเทพฯ
นี่ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มแล้วครับ
น้องมาจากกรุงเทพฯ อยากยิงหนูพะนะ หากับแกล้มมากินเลย หากับแกล้มจะข้าวพะนะ โอ้ แทนที่ไอ้ปีใหม่เฮาสิได้นั่งอยู่นั่งกินดีๆ เนาะ งึดหลาย ไปกัน อยากยิงหนูบ่าวดินจัดให้ครับผม 2 ทุ่มกว่าแล้วยังอยากออกไปอยู่ งึดหลาย ไปตามลุ้นนำกันพี่น้อง เรียบร้อย เรียบร้อย แป๊บนึง แป๊บนึง โอ้ ถืกขาหน่อยเดียว กล้าปล่อยไป เสียดายเนาะ เนี่ยมันเข้ามาเนี่ย มันเหลียวไปเห็นเนี่ย แม่นปะ โอ้ ถืกขาหน่อยเดียว หา สวยๆ ครับผม สวยๆ สวยๆ มาแล้วครับ แต้มแรก แต้มแรก พาน้องออกมาจัดมื้อนี้ เออ แล่นเข้ามา แล่นเข้ามา บ่ได้ซ้ำ ซ้ำบ่ถืก ห่ามึงเอ้ย เด็ดมาน้องเป็นได แจ๋ววะ <laughs> อ้ายบอกแล้ว มากับอ้ายบ่ผิดหวัง แจ๋ว ไป ล่าต่อครับผม เป็นหยังเขาคือบ่เฮ็ดคือผู้อื่นดอก หานั่งกินเหล้า หานั่งกินเหล้าเว้ากันนี่เบิกว่าเด้อดอก งึดหลาย ล่าต่อครับผม ไป บ่ได้ฮ้องนะ ถืกจัง โตงามบ่ โตงามบ่ เด้อ ถืกกกคอเลยมัน นี่ครับ นี่ครับ สวยงาม สวยงาม น้องได้ลั่นแล้วมื้อนี้ ถือว่าไอ้ความตั้งใจสำเร็จครับผม แทนที่สินั่งกินเหล้าอยู่บ้าน งึดหลาย เนี่ยครับ ให้เห็นน้อยเดียวนะครับผม มันมีเลือด ตามลุ้นต่อครับ เอา มักแนวใด อ้ายจัดให้ ไป
เออ อีถามหา โอ้ น้องเจ้าก็ยิงแม่นเลยพี่ว่า
สวยงาม สวยงาม แม่นอยู่ แม่นอยู่ เก็บก่อนครับผม พี่น้อง เอาก่อน ย่างมาซื่อๆ ได้ยิงครับ หนู แป๊บนึงครับ แป๊บนึง คาบมือกูซะ ตัวนี้ให้เห็นหลายบ่ได้เด้อพี่น้อง ตัวนี้เลือดหลายครับ เลือดหลาย เห็นส่ำนี้นะครับผม ยังได้อยู่ครับ ยังได้อยู่ กำลังสิย่างไปหารถครับ เมื่อย <laughs> ฟุกขี้ตา งึดหลาย โอ้ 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 เมื่อยแล้วครับผม เมื่อยแล้วพี่น้อง ปะ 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 ไปสรุปผลงานกันอยู่รถครับผม ผลงานบ่าวดินมื้อนี้ครับ กับน้อง สวยๆ ครับ จัดไป 3 แต้ม พอได้ไอ้กับแกล้มกินเลี้ยงปีใหม่ครับผม มื้อปีใหม่ก็อยากออกมาหายิงหนูครับน้องผม โอ้ พุ้นล่ะ ไปนั่งโกโซยพุ้นน่ะ งึดหลาย เอามันหมานคือเก่าครับผม ลุ้นไปกับบ่าวดินครับผม สั่นต่อไปกับบ่าวดินครับผม บ่าวดินก็สิขอปิดคลิปแล้วครับผม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม สวัสดีครับ ไปพี่น้องผม กลับบ้านไปหาขั่วเด้อครับผม สุดยอดเลยครับผม